Morning ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel May nessa นะคะ กับการที่เมย์มาทำ vlog เหมือนเดิม แล้ววันนี้เมย์จะพาทุกคนไปอยู่กับเมย์1วันค่ะ one day vlog กันวันนี้ เรามีภารกิจเยอะมากจริงๆ เมื่อเช้าก็ทำไปหลายอย่างแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพยายามเก็บให้ได้ตลอด อันนี้คือเตรียมไปออกกำลังกายนะคะ ไปพิลาทิสนั่นเอง ต้องถ่ายงานก่อนค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอามาใกล้ๆต้องถ่าย product
ตอนนี้เมย์ถ่ายงานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วก็เป็นเวลาประมาณตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้ว เดี๋ยวเมย์ต้องเตรียมไปพิลาทิสแล้วทุกคน นี่วันนี้ใช้ cushion ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปเอาเครื่องประดับออกก่อนเพราะว่าต้องไปเล่นพิลาทิสเนาะ ก่อนไปแวะทำกับข้าวไปก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ที่เราจะเอาไปพิลาทิสด้วยนะคะ มีขาตั้งกล้องเล็กๆของตัวเองอันนึง เพราะว่ามีถ่ายเป็น journey ออกกำลังกายไว้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นถุงมือถุงเท้าอะไรอย่างงี้ค่ะทุกคน นี่ แล้วก็มีถุง มีของสำรองไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวกล้องอันนี้รวมถึงน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาเทียม โอ้เมย์จะไม่ได้เอาแบบกระเป๋าตังค์ไป เดี๋ยววันนี้ไปชั่งน้ำหนักก่อนด้วย ถุงเท้าใหม่ เดี๋ยวมาลองดูว่า work ไหม ถุงเท้าพิลาทิสนะคะ เพราะว่าปกติจะใช้เป็นแบบ นี้ไปเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยง เอ้ย บ่ายสองครึ่งแล้ว มีคิวเล่นตอนบ่ายสาม รูปร่างประหลาดขึ้นทุกวัน
ลืมหยิบยาดมมา
หนักเลย ไม่หนักเท่าเมื่อกี้เหรอ เรียบร้อยค่ะทุกคนออกกำลังกายเสร็จแล้ว <sighs> จะบอกว่าลืมเอายาดมมาค่ะ แล้วขาเป็นตะคริวเลยไม่ได้ขึ้นอีกรอบนึงนะคะ สวยๆท่าสวยๆอดเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ แสดงว่าเราเกร็งกล้ามเนื้อถูกแล้ว และล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไขมันมันขึ้น แล้วกล้ามเนื้อลดลง ตอนนี้เมย์ทำให้ไขมันลดลงและกล้ามเนื้อกลับมาได้แล้วนะคะทุกคน เย้ โอ้ยดีใจมาก แล้วก็คะแนนโดยรวมสกอร์โดยรวมขึ้น โอเคเลย โอเคเลย กล้ามเนื้อแขนเยอะขึ้นด้วย กลับบ้านกันเดี๋ยวไปทำกับข้าวต่อค่ะ <laughs> มาทำกับข้าวกันค่ะ
4 โมงครึ่ง
ในตอนนี้ครับ อย่าจนลืมไปว่าเราก็ต้องการดูแลต้องการความเข้าใจและความเอาใจใส่จากพูดง่ายๆก็คือคนที่อยู่กับตัวเองได้โดยไม่รู้สึกอายโดยไม่รู้สึกผิดโดยไม่รู้สึกแย่ ขยายขีดจำกัดของตัวเองอย่างอ่อนโยนแบบไม่บีบบังคับ เรามักได้ยินกันบ่อยว่าต้องก้าวออกจาก comfort zone ไปหาสิ่งใหม่ไปทำอะไรใหม่ๆแต่คำแนะนำแบบนั้นครับบางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองได้เหมือนกัน คนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันครับแค่เราต้องตั้งใจและจริงใจกับหัวใจของตัวเองเพื่อนส่งข้อความดีๆมาให้บางคนบอกว่าเขาได้รับประโยชน์ดีๆจากสิ่งที่เราทำมันทำให้เขาได้เปลี่ยนความคิดของตัวเองหันมาพัฒนาตัวเองหันมามองตัวเองใหม่ สิ่งนี้ครับเหมือนน้ำใจหยดหนึ่ง เมื่อมีคนได้รับความเมตตาเล็กๆ เช่นช่วยเปิดประตูไปได้ทั้งวัน หรือทั้งชีวิตของพวกเขาก็เป็นได้รวดเร็ว แค่เราเลือกที่จะอยู่ตัวเราเองมากขึ้นด้วยความเข้า จริง ผมว่าถ้าหากคนเราหลุดพ้นมันได้ดีขึ้น โดยแนวทางคือให้เรานั้นหยุดและมองมันอย่างตรง แต่เราจะไม่ตื่นตระหนกหรือสติและมองว่าฉันเป็นดีนะ หากเราตั้งลงด้วยการภาวนา ต่อมาขั้นตอนที่3ครับคือการลอยตัว ความคิดน่ากลัวต่างๆนานามันจะแต่ปล่อยให้เวลาผ่านไป
กับข้าววันนี้ มีไข่ด้วยนะคะ แล้วก็กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
พอวุฒิเห็นแบบนั้นก็กระวนกระวายใจล็อกห้องอยู่ แล้วก็ บรรยากาศตอนนี้มันไม่เหมือนฝืนยิ้มแล้วแบบมาแทนที่บ้านพรุ่งนี้ แม่กำลังพูดแล้วใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมว่ามีการ ก็มีพนักงานคนหนึ่งเข้ามาจริงๆแล้วมีงาน
นี่คือแค่มีถนนปุ๊บมันก็จะ มีถนนปุ๊บคือแนะนำเลย
ปกติก็ออกได้อะเธออะเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ เมย์ก็คือจะนอนแล้ว วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันใหม่ที่ขึ้นเดือนใหม่ด้วยค่ะทุกคน เหลือเวลาอีกประมาณ 5 เดือนจะหมด ปีนี้แล้วอะเวลาผ่านไปเร็วมาก เดี๋ยวไว้เรื่องนี้เราจะมานั่งคุยกันในคลิปอื่นๆบ้างดีกว่า เพราะว่าวันนี้เมย์แทบจะไม่ได้พูดอะไรเลย เป็นแบบ
Reality Vlog จริงๆที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนาะนั่นแหละทุกคนเดี๋ยววันนี้เมย์ขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูซีรีส์แล้วก็จะนอนหลับฝันดีแล้วค่ะพรุ่งนี้ค่อยตื่นมาลุยงานแล้วก็ไปออกกำลังกายใหม่เนาะสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคนและใคร Subscribe แล้วขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย